ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับครับสำหรับวันนี้นะครับนำเสนอเรื่องของ ชนาธิปสรงกระสินธ์ครับก็คือญี่ปุ่น3ทีมท็อปเจลีกสนคว้าตัวชนาธิป ก็คือญี่ปุ่นนะครับ3ทีมท็อปเจลีกสนใจที่จะคว้าตัวชนาธิปสรงกระสินธ์ นะครับก็ระหว่างที่ทีมจากยุโรปกำลังจับตาดูฟอร์มการเล่นของชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทย แล้วก็สโมสรของ เอลเช่นะครับทีมน้องใหม่ลาลิกาสเปนก็ได้ทำหนังสือ นะครับ offer ยื่นต่อคอนซาโดเลซัปโปโรล่าสุดโค้ชเฮง วิทยาเลาหกุลอดีตประธานฝ่ายเทคนิคทีมชาติไทยนี่ก็ซึ่งเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดกับวงการฟุตบอลญี่ปุ่นรวมถึงสโมสรกัมบะโอซาก้าเป็นอย่างมาก ก็ได้เปิดเผยผ่านเฟซ เพจฟุตบอล108ว่า ตอนนี้เนี่ยมี3ทีมระดับท็อปเจลีกสนใจที่จะคว้าตัวชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทยไปร่วมทีมถึงแม้ว่ากำลังมีข่าวกับทีม ในยุโรปก็ตาม โดยบอกว่า โดยบอกเป็นในว่านะครับ3ทีมของญี่ปุ่นที่จะสามารถคว้าตัวชนาธิปไปร่วมทีมได้นั้นก็มีอยู่3ทีมด้วยกันก็คือกัมบะโอซาก้า วิสเซลโกเบแล้วก็คาวาซากิฟรอนตาเร่ โดยทางโค้ชเฮงนะครับแนะนำชนาธิป อย่าเพิ่งไปยุโรปในตอนนี้พร้อมกับบอกว่าช่วงเลข2ของลีกญี่ปุ่นควร จะย้ายออกจากคอนซาโดเลซัปโปโรไปอยู่กับทีมในระดับที่สูงกว่าซึ่งน่าจะทำให้ชนาธิปสามารถแสดงศักยภาพได้มากกว่าตอนที่อยู่กับซัปโปโร แล้วก็ที่สำคัญนะครับจะได้มีการเรียนรู้วิธีการเล่นใหม่ๆกับทีมท็อปเจลีกของญี่ปุ่นไม่จำเจอย่าง3ปีที่ผ่านมากับซัปโปโรซึ่งจะช่วยพัฒนาชนาธิปขึ้นไปได้อีก หลังจากนั้นฤดูกาลหน้าค่อยไปลุยยุโรปตามที่ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ โค้ชเฮงก็ยังระบุอีกว่าหากชนาธิปย้ายออกจากทีมจะส่งผลให้คอนซาโดเลซัปโปโรนั้นกลับไปอยู่จุดเดิมก็คือทีมโซนหนีตกชั้นซึ่งชนาธิปคือผู้เล่นที่เข้าไปยกระดับทีมของซัปโปโร นะครับชนาธิปเคยพาทีมคว้าอยู่อันดับที่4นะครับของครั้งประวัติศาสตร์ของสโมสรเมื่อปี 2018 จากการเปิดเผยของโค้ชเฮงก็ทำให้ตลาดนักเตะในช่วงเดือนมกราคมที่จะมาถึงเนี่ยเจ้าเจชนาธิปต้องเลือกเส้นทางอนาคตครั้งที่สำคัญ ว่าจะไปยุโรปเลยหรือจะเลือกอยู่ฝึกวิชากับทีมระดับท็อปเจอีกสักหน่อยแล้วค่อยไปยุโรป ต้องลุ้นติดตามกันไป นะครับก็ ก็ต้องลุ้นกันนะครับเป็น ก็มันอยู่ที่เจนะครับจะตัดสินใจอย่างไรนะครับถ้า ในความคิดส่วนตัวนะครับของผมเนี่ยผมคิดว่า ถ้าทีมลาลิกาสเปนนะครับที่มาเดล ที่จะมาติดต่อกับเจชนาธิปที่จะไปเนี่ย ถ้ามีโอกาสไปได้ผมว่าน่าจะไปเลย เพราะเจตอนนี้ก็อายุ มากขึ้นนะครับ แล้วก็ ถ้าเราไปได้ไปตอนนี้ไปเลยครับเพราะว่ามันเป็นการท้าทายอีกอย่างหนึ่งนะครับเราไม่ต้องไปฝึกแล้วนะครับวิชาเจมีพอสมควรแล้วล่ะทีนี้เราก็ต้องไปเรียนรู้ ระบบการเล่นของทีมจากยุโรปอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดเรารอจนกระทั่ง ไปอยู่กับ ทีมที่จะมาย้ายไปอยู่ในเจลีก เผลอๆเราจะไม่มีโอกาสได้ไปยุโรปแน่นะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าฟอร์มที่เราจะไปเล่นในทีมท็อปเจลีกเนี่ยเราจะตกเป็นตัวสำรองหรือเปล่านะครับในฟอนตาเล่เขามีตัวระดับทีมชาติญี่ปุ่นหลายตัวนะครับเกือบทั้งทีม นะครับวิซูโกเบก็เราจะไปแย่งตำแหน่งเขาผมว่านะครับ ถ้ามีโอกาสแล้วผมว่าน่าจะไปมากกว่าที่จะต้องมารอนะครับอย่างที่เจตอนก่อนที่จะตัดสินใจมาญี่ปุ่นเนี่ย โค้ชเฮงวิทยารากุลก็บอกว่าอย่าเพิ่งไป นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเจตัดสินใจมาแล้วทำให้อะไรมันดีขึ้นเห็นไหม มันสามารถที่จะทำให้เจเนี่ยยกพัฒนาระดับตัวเองขึ้นมาขนาดนี้อันนี้โค้ชวิทยาเราคุณก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของเจนั่นคือการตัดสินใจเพื่ออนาคตของเจต่อไป นะครับก็นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วแต่เจจะตัดสินใจก็แล้วกันนะครับถือว่า เป็นการตัดสินใจเพื่ออนาคตของเจเองนะ เอาละครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับถ้าแต่ยังไงเราก็เชียร์เจชนาธิปไปอยู่ทีมไหนก็เจ เชียร์อยู่แล้วเชียร์เจอยู่แล้วนะครับ เอาละครับก็ ฝากคลิปนี้ไว้แล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ